สวัสดีสวีดัสครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาสอนการปั๊มไลค์ ไอ จี นะครับผมบนเว็บไซต์ ไลค์ เค เอ็ม นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่ปั๊มยอดไลค์ ไอ จี นะครับราคาถูกขึ้นไวนะครับ เริ่มเลยนะครับผม ไอ จี ของเพื่อนนะครับผมต้องเปิดสาธารณะแบบนี้นะครับผมวิธีการดูว่า ไอ จี เป็น ไอ จี สาธารณะหรือเปล่านะครับเพียงแค่เพื่อนไปติดตามเขาเพื่อเห็นโพสต์เขาแบบนี้นะครับอันนี้คือบัญชีสาธารณะนะครับสามารถปั๊มได้เลยนะครับอ่ะเราขอปั๊มรูปภาพนี้แล้วกันกดเข้าไปที่รูปลิงก์การปั๊มไปอยู่ด้านบนแล้วก็คัดลอกมาเลยนะครับผมขั้นตอนต่อมานะครับมาที่เว็บไซต์ ไลค์ เค เอ็ม นะครับ พอมาที่เว็บไซต์ ไลค์ เค เอ็ม แล้วนะครับเพื่อนๆก็มาที่สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับผม พอมาที่ช่องสมัครสมาชิกแล้วนะครับก็มากรอกรายละเอียดด้านบนทั้งสี่ช่องนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กถูกช่องนี้แล้วกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอเพื่อนสมัครเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วนะครับผมก็มาลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะครับผม พอเพื่อนลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะครับเพื่อนจะเข้ามาสู่ตัวเว็บไซต์ ไลค์ เค เอ็ม กันแล้วนะครับแบบนี้นะเพื่อนมาตรงหมวดหมู่ครับเลือกไปที่ Instagram นะครับบริการที่ดีที่สุด แล้วก็มาที่บริการนะครับแล้วเพื่อนก็มาเลือกปั๊มไลค์นะครับเราจะเป็นปั๊มตัวบนแล้วกันนะครับผมเพราะราคาถูกนะ โอเคแล้วก็ลิงก์มาวางครับใส่จำนวนที่เราจะปั๊มนะครับสองร้อยไลค์นะครับอยู่ที่สามบาทนะครับผมกดสั่งซื้อเลยนะครับ พอเพื่อนสั่งซื้อไปนะครับผมก็จะขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นว่าระบบได้รับสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับเลข ไอ ดี หรือเลขออเดอร์ของเราคือ หนึ่งสองสองศูนย์นะครับผมต่อมานะครับมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับผมเพื่อเช็คออเดอร์ที่ทำการสั่งซื้อไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าขึ้นสถานะว่าอะไรนะครับผมอันนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะครับต่อมานะครับมาที่ช่องทางการเติมเงินนะครับ การเติมเงินของเว็บไซต์ ไลค์ เค เอ็ม นะครับผมรองรับถึงสามช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ทุกธนาคารเลยนะครับผม มีโบนัสให้ด้วยนะครับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาครับ TrueMoney Wallet ครับแล้วก็สอง อัปเปา Wallet นะครับผม สำหรับช่องบริการทั้งหมดนะครับผมอันนี้คือบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ ไลค์ เค เอ็ม นะครับเพื่อนๆสามารถมาเช็คเรทราคาเช็คขั้นต่ำเช็คปริมาณการยิงสูงสุดได้เลยนะครับมีทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube นะครับผมก็สามารถเข้ามาดูกันก่อนได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมมาที่ช่องติดต่อแอดมินช่องนี้นะครับผมกรณีถ้าเพื่อนคนไหนที่มีปัญหานะครับเติมเงินไม่เข้ายิงไม่ขึ้นขอเร่งความเร็วขอเติมยอดอะไรพวกนี้นะครับผม หรือถ้าเพื่อนติดขัดปัญหาอะไรนะครับผมก็สามารถแจ้งไปที่ช่องทางนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีแอดมินคอยให้บริการนะครับผม โอเคครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าขึ้นหรือยังนะตัวนี้ก็รอไม่นานนะครับผมไม่เกินห้านาทีก็น่าจะเริ่มขึ้นแล้วนะ ลองรีดูนะครับโอเคครับผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ไวมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่ปั๊มยอดไลค์จีปั๊มติดตามปั๊มอะไรพวกนี้นะครับผมเว็บไซต์ ไลค์ เค เอ็ม ก็มีให้บริการเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ จี TikTok YouTube มีหมดเลยนะครับผม Facebook ก็มีเช่นกันนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบนะครับผมคลิปแนวนี้นะครับอย่าลืมนะครับผมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเอ้ยอย่าลืมเลยลืมไปเลยนะครับผมนี่นะครับ เว็บไลค์ เค เอ็ม นะครับผมก็ยังมีให้เลือกอีกมากมายเลยนะครับผมก็เพื่อนๆสามารถมาดูรายละเอียดกันก่อนได้เลยนี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดทำ เอส อี โอ อะไร Telegram Twitter นะมีหมดเลยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากให้ผมสอนการใช้งานตัวไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ